ติดตามความบันเทิงและข่าวสารได้ใน Dailynews Live โอเค
นี่ค่ะ นี่นะคะสามสอง
ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live_TH นะคะ อย่าลืม Subscribe เยอะๆกันนะ
เมื่อเช้านี้ครับคุณโน้ตฮะ
ครับ
เมื่อเช้านี้ที่ประเทศไทยแดดออกนะ
อืม
ขับรถมานี่แดดออกสบายเลยแต่ว่าที่ฮ่องกง ที่ฟิลิปปินส์นะครับรวมถึงจีน
ครับ ครับ
ตอนใต้บางส่วนนี่เละครับเละด้วย
อืม
อ่า
อานุภาพของพายุไต้ฝุ่น
ใช่
มังคุด
ใช่มังคุด
นะฮะเมื่อวานนี้นะขึ้น
ใช่
เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์
เขาเรียก เขาเรียกว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นมังคุดเลยใช่เพราะรุนแรงมาก
ก็คือมีความเร็วลมนะฮะ
ใช่
ทั้งปกติและในศูนย์กลางเนี่ยสูงที่สุดนะฮะ
ครับผม
นะครับแต่เมื่อเช้านี้เลยนะ
อืม
ทางกรมอุตุนิยมวิท่ยาก็รายงานสภาพอากาศทั่วไป
ใช ใช่
ของประเทศไทยนะคุณโน้ต
ใช่เขาก็เตือนว่าขณะนี้เนี่ยมีร่องมรสุมนะครับพาดผ่านทางภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
ครับ
ประเทศไทยและอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงก็เลยจะทำให้ บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้เนี่ยเกิดฝนตกหนัก
ครับ
ในบางแห่ง
อืม
ส่วนพายุมังคุดเนี่ย วันนี้จะเริ่มปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งจะเข้าใกล้กับ มณฑลทางของประเทศเวียดนามบาง
ครับผม
มากขึ้นเนี่ยทำให้ภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบจะเกิดฝนตกหนักครับผมแล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็จะมีคลื่นสูง2-4เมตรครับผม
นะฮะ
ครับ
นี่ครับก็
ใช่
เนี่ยฮะ
แต่ใช่
มังคุดเนี่ยนะตอนนี้ เมื่อสักวันสองวันเนี่ยได้ถล่มฟิลิปปินส์นะ
ครับ
โหเละเลย
ฮะกับ
อืม
ฟิลิปปินส์
ฮ่องกงแล้วนะฟิลิปปินส์นี่เละเลยนะ
อืม
ครับ
ประธานาคุณฟรานซิส
อืม
โตเลนติโนนะครับเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดี
อืม
โรดิโกดูเตเต้ของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับแถลงบอกว่ามีผู้เสียชีวิตนะฮะจาก
ครับ อืม
พายุไต้ฝุ่นมังคุดที่ขึ้นฝั่งที่
อืม
เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะคุณโนต
64คนแล้วครับ
เพิ่มเป็น64 คนนะฮะโอ้โหเนี่ยครับก็ความเร็วลมสูงสุดนะครับใกล้ศูนย์กลาง255กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มี
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
แรงมาก
รัศมีทำลายล้างกว้างถึง900กิโลเมตรนะฮะ
ใช่
ถือเป็นระดับ5นะฮะซึ่งเป็นขั้นสูงสุดตามมาตรวัด
อืม
อืม
พายุซัฟเฟอร์ซิมสันนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าถล่มเกาะ ลูซอนเละ
อืม
อืม
เลยนะราบเป็นหน้ากองเลยนะฮะส่วนที่ลูซอนเนี่ยนอกจากมีผู้เสียชีวิต 60 กว่าคนแล้วเนี่ยนะก็มีผู้ที่ต้อง
ใช่ ครับ
ไร้ที่อยู่อาศัยต้องอพยพกันเนี่ยเป็นแสนนะฮะ
เป็นแสนครับ อืม
อืม
นี่ครับนี่ฮะ
คือทางฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ระบุเลยนะว่าเป็นสถิติที่เขาจากการบันทึกของเขาเนี่ยเป็นการเกิดพายุที่แรงที่สุด ของโลกในปีนี้เลย
อืม
โอ้โห
ใช่ประจำปีนี้เลย
นี่ฮะ ครับคุณสมิธ
ใช่
ธรรมสโรจน์นะครับเป็นอดีตประธานศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับของไทยเนี่ยนะก็บอกว่าไต้ฝุ่นเนี่ยแม้ว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นจีนแล้วนะ
ครับ อืม
ก็คือไต้ฝุ่นเนี่ยไอ้มังคุดเนี่ยมาขึ้นถล่มฟิลิปปินส์แล้วฮ่องกงแล้วนะ
วกขึ้น อืม
ใช่
ขึ้นจีนแล้วนะครับเตรียมจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามด้วยเนี่ยแต่คุณสมิธก็บอกว่าจับตาดูให้ดีนะ
อืม อืม ครับ
ว่ามันจะเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่า
อ๋อมันมีโอกาสวก
อืม ใช่อาจวก
มีโอกาสวกได้มันเป็น
อืม
ใช่
ธรรมชาตินะครับมันก็หมุนของมันไปเรื่อยเนี่ยนะถ้ามันวก
อ่า
เปลี่ยนทิศทางมาขึ้นฝั่งที่ไทยเมื่อไหร่นะ
งานเข้า
อืม
ความรุนแรงอย่างที่คุณเกกว่างานเข้าแน่นอนนะความรุนแรงจะเท่ากับพายุเก
ใช
อื่ม
ที่เคยโจมตีภาคใต้นะจำได้เลยนะปี
อืม
2532นั่นนะนั่นก็เละเลยนะฮะแถว
ครับ อืม ครับ
อะไรอะ ชุมพรอะไรเนี่ยนะคุณโน้ตโอ้โหนะครับแต่ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขา
ใช่ถูกต้องใช่
อืม
ก็บอกว่า ตอนนี้ จุดศูนย์กลางอย่างที่บอกฮะจุดศูนย์กลางของมังคุดเนี่ยนะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ครับ
ห่างไปทางเมืองหนานหนิงประเทศจีนประมาณ63กิโลเมตรนะฮะ
ครับ อืมอืม
อืม
ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้ว
พายุโซนร้อน
อ๋อ
นะฮะแล้วก็คาดว่าจะอ่อนลงอีก
เป็น depression ใช่
เป็น depression และก็หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ
ครับ อืมอืม
อืม
แต่ว่าก็เตือนนะเตือนคนที่จะเดินทางไปจีนเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อ่า
ก็มีโอกาสที่จะไม่ขึ้นไทยนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยไทยได้รับผลกระทบแน่นอน
อืม
ทีนี้
วันนี้ 70% ของพื้นที่ฝน
ใช่
อืมฝนตก
ตกหนักแน่คุณโนต
ทีนี้คือ คุณสมิธเนี่ย
ครับ
ธรรมสโรจน์เนี่ยเขาก็ระบุนะว่า
ครับ
สถานการณ์เนี่ยในไทยเนี่ยคือ ไม่ต้องกังวลถึงว่าจะเหมือนกับปี54ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่เพราะว่าตอนนี้สภาพเขื่อนเนี่ย กรมชลประทานก็วางแผนพร่องน้ำไว้แล้วบางส่วนใช่ก็คือ
ครับ
น้ำจะไม่เยอะเท่านั้น ถ้าเกิดวกกลับเข้ามาประเทศไทยนะครับผมอืม
ครับ แต่ว่าเห็นว่าเมื่อวานนี้ก็มีเหตุน้ำท่วมดินสไลด์หลายพื้นที่นะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ใช่ใช่
อืม
ครับ
มีฝนตกหนักนะฮะแล้วก็มีดินสไลด์มีราษฎรเนี่ยบาดเจ็บ13คนนะฮะแล้วก็สูญหาย11คนนะฮะนอกจากนั้น
อืม ครับ
ที่น้ำตกวังกั้นเหลืองนะฮะที่จังหวัดลพบุรีมีคำเตือนนะครับบอกว่าห้ามเล่นน้ำเด็ดขาด
อืม อืม
ฝนตกมา3วันติดต่อกันนะดินเนี่ยน่าจะอุ้มน้ำเต็มที่แล้วมีโอกาสที่จะเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนะ
อืม
ครับ
เนี่ยต้องระวังนะนอกจากนี้
ต้องระวังต้องระวัง
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็มีน้ำท่วมขังภูเก็ตลมกรรโชกแรงนะฮะจังหวัดตรัง ก็ฝนตกหนักเช่นกันจันทบุรีนี่ มีน้ำป่าไหลหลากแล้วด้วยโอ้โหนะฮะหลายจังหวัดนะครับ
อืม ก็
นี่ฮะ
โดนมรสุมไปเพราะทั่วหน้าครับ
นี่ยังไม่ขึ้นนะ
อืม
น้องมังคุดยังไม่มาไทยนะโอ้โห
อืม
คือในไทยเนี่ยยังได้รับผลกระทบเท่านี้ส่วนที่ฮ่องกงเนี่ยเขาต้องเรียกได้ว่าประกาศเป็นระดับสูงสุดของเขาเลยนะที่ภัยพิบัติเนี่ยT10ของเขาเลย
ถ้า ฮ่องกงอย่างที่เราเห็นในภาพในคลิปเลยนะไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียม
ใช่ ครับ
หรือว่า โรงแรมเนี่ยโอ้โหหนักมาก
เขาเรียกว่าระดับT10เลยคือสูงสุดของเขาอ่ะ
คือที่ฮ่องกงนี้หยุดหมดทุกอย่างการคมนาคมใช่ไหมครับหรือ
ใช่ ครับ อืม
แน่นอนครับ
ว่าการไปไหนมาไหน
ต้องยกเลิกเที่ยวบินงดเที่ยวบินอ่ะ800กว่าเที่ยวอะครับ
มีตกค้างเป็นแสนนะ
ใช่ใช่
คงไม่มีใครไปแล้วครับนะ
ใช่
นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่
ครับ
นับวันจะยิ่งรุนแรงมาก
รุนแรง
อืม
ขึ้นนะคุณเก่งอีกซีกโลกหนึ่งเขาก็มีเหมือนกันนะ
ใช่
ที่ไหนครับ
สหรัฐอเมริกาก็มี ไซโคลนพวก
อ่า
ใช่ครับ
นี้ จ่อขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่ามันไกลบ้านเรา
อืม
แต่ว่าเขาก็นักวิเคราะห์พยากรณ์อากาศเขามองว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทั่วโลก
อืม
โลกทั้งใบนี่กำลังมีพายุเต็มโลกไปหมดเลยเนี่ยนะโอ้โหอันตรายมากนะครับ
ครับ ครับ อืม
อ่ะนะตามต่อกันแล้วกันนะครับจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ฟังคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาไว้กันแล้วกันนะครับ
ครับ